สวัสดีครับพบกับรายการ เล่น
กี่
<laughs> วันนี้เนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงกลับมาบ้านกลับมาทั้งทีนะครับผมมากับอันนี้มันคืองาน Hasbro นะฮะเป็นหัวของ Power Ranger อย่าเรียกว่าหัวเรียกว่าหมวกเดี๋ยวนี้อยู่กับเราอยู่กับใครครับ
แม่แม่แม่
แม่
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันยา
ว่าแล้วก็เปิดเลยดีกว่าอ่า โอเค คืนนี้โอ้โห โอ้โห สวยงามมาก แม่จะเห็นไหมเนี่ยแม่ไม่เห็นหรอกเพราะว่าแม่เห็นแต่กล่อง โคตรสวยนี่คือแบบเปิดสดๆเลย ใช่ไหมแม่
ใช่ เปิดกันเห็นเห็น
โอ้ นี่ มันคืองาน Power Ranger Lightning Collection เออ Collection Collection โอเคเรามาดูรอบกล่องกันก่อนดีกว่าหน้ากล่องเป็นอย่างนี้ครับ สวยงามมากด้านข้างนะฮะด้านหลังนะครับด้านบนด้านบนกับด้านด้านบน สวยงามมาก เป็นของงาน Hasbro นะฮะไม่ใช่งานบันไดออกมาแกะเลยดีกว่า เฮ้ยแม่ดูดิ เหมือนตอนเหมือนในการ์ตูนไหม
ว้าว ว้าว
โอ้โหว้าว
เพิ่งได้เห็นวันเนี้ย
แม่แม่ว้าวครับ <laughs> แม่ว้าวโคตรเฟกเลยต้องว้าวอย่างงี้
ว้าว
โอ้
ได้แค่นั้น
<laughs> เหมือนในการ์ตูนไหมแม่เคยดูไหมเนี่ย
เคยผ่าน
เคยดูผ่านๆด้วย ผ่านคืออะไร
ๆเพิ่งจะเห็นของจริงวันเนี้ย
เอ้ยโธ่
เพราะว่าไม่เคยได้ซื้อ
ทำไมอ่ะ
มันแพง
<laughs> ต้องบอกก่อนตอนเด็กๆแม่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ซื้ออะไรให้ แม่ไม่ชอบอะไรพวกนี้แม่บอกว่ามันเปลือง โอเค
นั่นไง
มันเจ็บจะขาดใจ อยู่ตรงหน้าเธอ
นั่นไง ระวังมาก
ระวังมาก
ก็พลาดได้
โอเคเอาแม่ฝากถือไว้ก่อน อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูเรามาเปิดดูพระเอกของงานก่อนคือ หัว Red Ranger นะครับ โอเคมาดูหัวดีกว่าแฮแร นแฮแรน โอ้โห เหมือนในการ์ตูนฮะ
อืม
โอ้โหมีความฝันบังเกิด โอ้โห เรามาดูก่อนว่ามันเป็น ไอ้ล็อกเนี้ยมันเป็นตัวหลอกแม่เห็นไหมมันไม่ใช่ตัวล็อกแบบแบบเปิดมันเปิดไม่ได้เห็นไหมพอมันเปิดไม่ได้เนี่ย มันเป็นแม่เหล็ก
อ๋อ
นี่ไงเห็นไหมเห็นแม่เหล็กตรงตรงแง่งตรงนี้ไหมครับเนี่ยเนี่ย
แม่เหล็ก อืม
สองแง่งเนี่ยมันคือแม่เหล็ก เสียงเลยแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บสวยงามแล้วบวกกับตรงนี้เป็นเหมือนแว่นนะแม่เป็นเลนเหมือนเลนแว่นสวยงามมากอันนี้คือที่ล็อกหัวนะฮะก็ให้บิดตรงนี้เพื่อเพื่อที่จะขยายมัน คือต้องหมุนก่อนนะ ใครไม่หมุนอยู่ดีแบบไปดึงอย่างเงี้ยมันก็จะเสีย นะฮะ เราก็เอาตรงเนี้ยครอบไปก่อนโอ้ เป็นไงบ้างแม่แม่คุยกับ Red Ranger หน่อย หูสวยงามมากอะ เนี่ยเฮ้ ดูฮะเอาหันข้างหันข้างหันข้างอ่าตรงนี้เนี่ยเป็นกิฟล็อกแต่เป็นกิฟล็อกหลอกตัวนี้แบบว่าสีแบบเขาลงมาแบบ detail ดีมากเลยนะ ครั้งแรกในชีวิต นี่เดี๋ยวแกะอันนี้มั่งอันนี้มันเป็นฐานนะ เนี่ยแม่เท่ไหม
หายใจไม่ออก
<laughs> หายใจไม่ออก นะ แค่เปิดเปาะ ยกขึ้นอ๋อหน้ามืดหน้ามืดหน้ามืดแม่นึกในใจเอากูมาทำอะไรเนี่ยเอาแม่ถือนี่นะ เออถือไว้ถือไว้ นี่เรามาดูมันให้อะไรมาบ้างอันนี้เนี่ยเหมือนกับเอาไว้ใส่อะไรนะที่แปลงร่างปะเออเดี๋ยว ว้า เอาไว้เป็นพ็อปตั้งโชว์ได้เออเท่ ครับหัว Red Ranger นะครับหรือ Tyranno Ranger สวยงามมากนะฮะมีสติกเกอร์คำว่า Power Ranger ตรงนี้โอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละแต่จะบอกว่านานๆทีกลับมาบ้านนะฮะก็หาอะไรทำสนุกสนุกกับแม่สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ช่อง PLAYKIE STUDIO ด้วยนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับแล้วก็ฝากแฟนเพจถอยทอยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว
มองถ้วยชามก็ใบเล็กใบน้อยไปหมดเลย
เฮ้ย บ่นอะไรแม่ ไปหันหน้ามาเนี่ย เฮ้ย นี่มัน Red Ranger เนี่ย ไม่ใช่เจ๊หมีเนี่ย โอ้ ไปดีกว่า บ๊ายบายใช่ไหมบ๊ายบายหันมาบ๊ายบายนะ